มณฑลทหารบกที่ 29 ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร จัดพิธีปิดโครงการอบรมสร้างความปรองดองในท้องถิ่นจังหวัดสกลนคร ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การดำรงตนเพื่อความยั่งยืนด้วยเศรษฐกิจพอเพียง รุ่นที่ 1 ประจำปี 2563 เมื่อวันอังคารที่ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2563 เวลา 13:30 น.ที่สโมสรนายทหารสัญญาบัตร ศูนย์ฝึกอบรมมณฑลทหารบกที่ 29 ค่ายกฤษณ์สีวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลตรีประสิทธิ์ ทิศาวงศ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานพิธีปิดโครงการฝึกอบรมสร้างความปรองดองในท้องถิ่นจังหวัดสกลนคร ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร การดำรงตนเพื่อความยั่งยืนด้วยเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่ 1 ประจำปี 2563 ระหว่างวันที่ 3-4 สิงหาคม 2563 สำหรับการจัดโครงการดังกล่าว เพื่อสร้างความปรองดองและความสามัคคีในชุมชน สร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชน มีความรู้ความเข้าใจ และมีทัศนคติในการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ของประชาชน รวมถึงความเข้าใจในการดำรงตนเพื่อความยั่งยืนด้วยเศรษฐกิจพอเพียง ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 ได้มอบประกาศนียบัตร กล่าวให้โอวาท ปิดโครงการ และร่วมบันทึกภาพกับผู้ผ่านการอบรม ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน